คลิปนี้คงคลายกังวลสำหรับใครที่กำลังมองหาคำตอบว่าควรจะเจาะน้ำในเยื่อหุ้มปอดหรือไม่ อาทิตย์ที่แล้วผมมีผู้สูงอายุท่านหนึ่งมาปรึกษาด้วยเรื่อง มีน้ำหนักลดเหนื่อยมากขึ้นมาประมาณสามเดือนแต่ไม่ได้ไปตรวจหาซื้อยากินนะฮะ พอมาเจอสิ่งที่พบคือมีน้ำในเยื่อหุ้มปอดและเหมือนจะมีก้อนแอบอยู่ วันนี้เรามาลองดูกันว่าหากใครกำลังมีปัญหาเรื่องน้ำในเยื่อหุ้มปอดนี่คือสิ่งที่เราอาจจะต้องรู้ สวัสดีครับหมอวินัยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไปสามารถเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น ปัญหาน้ำในเยื่อหุ้มปอดอันนี้ผมเคยพูดในคลิปเก่าแล้วเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเป็นคลิปประมาณสามปีที่แล้วผมคิดว่าหลักการยังใช้ได้เหมือนเดิมลองไปฟังได้แต่วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องน้ำในเยื่อหุ้มปอดแล้วทำยังไงต่อลุงท่านนี้เนี่ยก็มีอาการเข้าได้กับการติดเชื้อหรือการอักเสบเรื้อรัง เช่นมีไข้เรื้อรังน้ำหนักลดเบื่ออาหารแล้วก็เหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆเป็นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งไม่ไหวละใช้เวลาประมาณสามเดือน ประวัติเสี่ยงก็คือมีเคยสูบบุหรี่จัดนะครับ เอ่อเลิกมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ปี พอมาซักประวัติตรวจร่างกายพบว่ามีเสียงด้านขวาเนี่ยปอดเนี่ยเสียงมันทึบ แล้วก็เอ็กซเรย์ก็พบว่าลักษณะมี ฝ้าขาวเข้าได้กับน้ำในเยื่อหุ้มปอด confirm ด้วยการทำอัลตราซาวด์นะครับ สุดท้ายก็ไปเจาะน้ำแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อนะครับ การเจาะน้ำตัดชิ้นเนื้อก็เปรียบเสมือนการระบายน้ำออกจากโอ่งผมจะให้อธิบายอย่างนี้นะครับเราไม่รู้หรอกว่าก้นโอ่งหรือก้นบ่อเนี่ยมันมีอะไรการระบายน้ำสำคัญนะครับการเจาะการตัดชิ้นเนื้อสำคัญนะฮะสำหรับใครที่ลังเลก็คือ ผมแนะนำว่าควรจะทำนะครับถ้าแพทย์เขาประเมินแล้วว่าต้องทำเราควรจะทำไม่ต้องลังเลสองคือเมื่อเราเจาะเสร็จแล้วหรือเราตัดชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาน้ำและเอาชิ้นเนื้อเนี่ยส่งตรวจ ส่งตรวจแพทย์เขาก็จะตรวจอะไรบ้างครับอันดับแรกเลยตรวจสารเคมีในน้ำนั้นๆว่าเป็นน้ำอักเสบหรือน้ำไม่อักเสบพูดภาษาบ้านๆนะครับสองคือเขาจะเอาน้ำเนี่ยไปตรวจเพาะเชื้อแล้วก็ไปส่งตรวจวัณโรค นะครับสามคือเขาเอาไปปั่น แล้วอัดเป็นก้อนได้นะครับเราเรียก cyto cell block เพื่อไปดูว่ามีเซลล์มะเร็งหรือไม่แล้วก็สุดท้ายคือใช้ตัวชิ้นเนื้อของเยื่อหุ้มปอดทั้งหมดเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสามวัน อาทิตย์หนึ่งนะครับเฉลี่ยสามถึงอาทิตย์หนึ่ง เราก็จะได้คำตอบบ้างละว่าทิศทางน้ำของเราเป็นยังไงของคุณลุงคนนี้ผลกลับมาเป็นน้ำในเยื่อหุ้มปอดอันเนื่องมาจากมะเร็ง ซึ่งพอเราระบายน้ำออกหมดปุ๊บสิ่งที่เราเจอคือมีก้อนหลบอยู่นะครับไป ซี ที สแกน ฉีดสีก้อนเนี่ยเข้าได้กับตัวมะเร็งปอด นะครับ สุดท้ายก็เข้าสู่กระบวนการรักษามะเร็ง นี่คำถามคือการเจาะมีอันตรายอะไรไหม มีความเสี่ยงอะไรไหมที่เราต้องรู้ อันดับที่หนึ่งคือการเจาะเนี่ยจะต้องอาศัยการร่วมมือของผู้ป่วย บ่อยครั้งเนี่ยเราอยากให้ผู้ป่วยนั่ง นะครับ แล้วเราก็จะวางอัลตราซาวด์ด้านหลังตามรูปนะฮะ เราก็ งั้นผู้ป่วยจะต้องให้ความร่วมมือระดับหนึ่ง แต่บางกรณีนะฮะผู้ป่วยไม่สามารถนั่งได้ เราก็จะ ทำในท่านอน ก็คือผู้ป่วยนอนอาจจะมีการตะแคงหรือมีการจัดท่าบ้าง โอเคนะฮะ อันดับสองคือสิ่งที่เราต้องรู้คือก่อนเจาะเนี่ยแพทย์เขาจะเตรียมความพร้อมก่อน เขาจะประเมินก่อนว่าคนไข้เนี่ย มีเลือดออกง่ายหรือหยุดยากไหม ซึ่งเขาจะต้องตรวจดูค่าเกล็ดเลือด ดูค่าแข็งตัวของเลือด แล้วก็ดูค่าพวกค่าไตค่าตับนะฮะที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด อันดับที่สามเราต้องรู้คือเวลาเราเจาะเนี่ย แพทย์เขาจะเจาะไประหว่าง ซี่โครงนะฮะเขาจะวางอัลตราซาวด์หรือตรวจร่างกายดูว่าตำแหน่งที่ปลอดภัย แล้วก็เขาจะใส่เข็มเขาจะฉีดยาชาก่อนนะแล้วเขาจะตามด้วยใส่เข็มนะเข็มเนี่ยจะวิ่งระหว่าง ซี่โครงกระดูกจะอยู่ ส่วนบนของซี่โครงล่างไม่เป็นไรอันนี้เราไม่ต้องรู้แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือเขาจะ ใส่เข็มระหว่างซี่โครงกระดูกนะครับแล้วก็เขาพอไปถึงใน เยื่อหุ้มละหรือในช่องปอดของผมละเขาก็จะดูดถ้าดูดได้น้ำปุ๊บเขาก็จะเดินหน้าต่อ ทีนี้ประเด็นคือเวลาที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยใส่เข็มระหว่างซี่โครงเนี่ย ปกติมันจะไม่มีเส้นเลือดวิ่งมากวนกลางทาง แต่บางครั้งบางครั้ง มนุษย์สรีระแต่ละคนไม่เหมือนกันเส้นเลือดมันไม่ได้วิ่งไปตามแขนงที่มันควรจะเป็นเราเรียกว่าเส้นเลือดมันออกนอกลูกนอกทาง ด้วยเหตุอะไรก็ตามนะฮะ ด้วยอายุด้วยการแปรปรวนของร่างกายหรือ <coughs> ด้วยเหตุอะไรก็ตาม มันไปโดนเส้นเลือดตอนที่เราแทงเข็ม นะครับอันนั้นก็อาจจะทำให้มีเลือดออกได้นะครับซึ่งถ้าเป็นเลือดออกตื้นๆก็ไม่น่าจะยากครับส่วนใหญ่แพทย์เขาก็จะหยุดได้ โอเคนะฮะอันดับที่สามอันดับที่สี่ที่เขากังวลก็คือพอเข้าไปถึงข้างในหรือตอนที่เราตัดเยื่อหุ้มปอดเนี่ย อาจจะมีเลือดออกได้ ถ้าเลือดออกเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรครับมันหยุดได้ แต่ถ้ากรณีตัดไปแล้วเลือดออกเยอะหยุดยากอันนี้อาจจะทำให้เกิดเลือดคั่งในเยื่อหุ้มปอดได้ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยอาจจะต้องลงเอยด้วยการใส่ท่อระบายเลือดเพราะเลือด มันไม่สามารถเอ่ออยู่ในเอ่อเยื่อหุ้มปอดผมได้ พอมันอยู่ไปนานๆมันจะแข็งเป็นเหมือนเค้กเลยฮะ สุดท้ายคือที่เขาระวังมากที่สุดหรือเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเวลาเราแทงเข้าไปเนี่ย ด้วยเหตุอะไรก็ตามเนี่ย ปอดเราเนี่ยมันดัน มาขยายหรือ ด้วยเหตุอะไรก็ตามเช่นคนไข้ไอหรือดิ้นหรือเจ็บปอดมันขยายมาชนเข็มปุ้งอาจจะทำให้ปอดรั่วได้ ปอดรั่วเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรแต่ถ้ามันรั่วเยอะถึงก็ทำให้คนไข้เนี่ยหายใจหอบเหนื่อย หรือความดันตกเนี่ยอันนั้นอาจจะต้องลงเอยด้วยการใส่ท่อระบายลมก่อน นะครับเราเรียกว่าภาวะลมรั่วอันเนื่องมาจากเข็มที่เราเจาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเกิดน้อยเนื่องจากการทำเนี่ยเราทำภายใต้การอัลตราซาวด์นะเตรียมความพร้อมผู้ป่วยที่ดีแล้วก็วางอัลตราซาวด์ดูตำแหน่งนะที่ปลอดภัยแล้วเราก็ใช้เข็ม สุดท้ายถ้าเกิดก็คงเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ ดังนั้นคนที่ฟังอยู่กำลังอยากได้ข้อมูลทางด้านน้ำในเยื่อหุ้มปอดแล้วต้องการจะเจาะเนี่ยมีความกังวลเนี่ยก็ผมคิดว่าถ้าหมอเขาประเมินแล้วเห็นความสำคัญก็ควรจะเดินหน้าต่อ คำถามต่อ แล้วถ้าเป็นมะเร็งล่ะหมอทำไปก็เจ็บตัวเพราะเราไม่อยากรักษาอันนี้ผมก็เคยพูดไว้หลายครั้งแล้วในเพจหรือในคลิปอื่นๆก็คือ เอ่อส่วนตัวผมคิดว่าก่อนที่เราจะลงมติว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยผมอยากให้เรารู้ก่อนว่าสุดท้ายแล้วเป็นอะไรกันแน่ เพราะหลายครั้งเนี่ย เราอะกังวลว่าเป็นมะเร็งแต่สุดท้ายมันไม่ใช่ นะครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วผมก็มีคนไข้อีกคนหนึ่งติดๆเลยนะครับน้ำในเยื่อหุ้มปอดมีทั้งสองเคสอาทิตย์ที่แล้ว ที่แบบว่าหนักๆนะ คนนี้ก็มาน้ำในเยื่อหุ้มปอดเยอะนะครับเป็นสองข้างกระจายมีน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจนะครับ เอ่อเขาก็กังวลว่าจะเป็นมะเร็งแต่เจาะออกไปก็ไม่ใช่สุดท้ายคนไข้ก็กลับบ้านได้คือไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่า หมอทุกท่านเนี่ยเขาอยากทำเพราะว่าเขาอยากได้คำตอบเขาจะได้รู้ว่าจะต้องเดินหน้าต่อหรือไม่ส่วนญาติก็เข้าใจเมื่อเจอผู้สูงอายุเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเออท่านแก่แล้วจะไปทำอะไรกับท่านมากอะไรเงี้ย ผมคิดว่าอย่างน้อยก่อนที่เราจะลงมติว่าไม่ทำอะไรเราควรจะแน่ก่อนว่ามันเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ นะครับแต่ถ้ามันเป็นโรคที่รักษาได้ล่ะ นะเราก็จะเสียโอกาสฟรีๆใช่ไหมครับอย่างในเพจผมเคยยกตัวอย่างคุณป้าท่านหนึ่งเก้าสิบสี่ใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจนะ ตอนนั้นก็ลงมติญาติลงมติว่าจะไม่ทำอะไรเลยนะมีน้ำในเยื่อหุ้มปอดมีจุดในปอดใส่ท่อเหนื่อยซึมไปหมดละ สุดท้ายผมก็ลองคุยกับเขาเราบอกว่าลองให้โอกาสไหมสักทีหนึ่ง ก็สุดท้ายคุณยายคนนั้นก็เป็นแค่มาเออแค่วัณโรค รักษาอยู่สักเก้าเดือนปัจจุบันกลับมาเดินได้อะไรได้หมด นะครับงั้นทางการแพทย์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมีวิวัฒนาการค่อนข้างดีนะครับผมย้ำว่าอยากให้โอกาสก่อน รู้คำตอบก่อนที่เราจะตัดสินว่าไม่เดินหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้คงคลายกังวลสำหรับใครที่กำลังมองหาคำตอบว่าควรจะเจาะน้ำในเยื่อหุ้มปอดหรือไม่ก็ได้สรุปในเล่มนี้ไว้ก็ขออนุญาตนำเสนอหนังสือนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดละหนังสือเหลืออีกไม่เยอะแล้วครับนะครับผมคิดว่าพิมพ์ล็อตแรกอาจจะเบรกก่อนในโชคดีและขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีสวัสดีครับ